อาจารย์ อาจารย์บอกว่าไปตรวจจะได้ฮอร์โมนมากินไม่ต้องกลัวเรื่องตรวจภายใน
ค่ะ
ไม่กลัวตรวจภายในค่ะอาจารย์ กลัวอ้วนค่ะ
กลัวอ้วนอา
อ่าอยากรู้ว่ามันมีผลไหมคะ กินยาคุมกำเนิดเขาบอกว่าจะอ้วนขึ้นสิวขึ้นเอ้ยไม่ใช่ฝ้าขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
อืมๆ ค่ะ อ๋อค่ะ คือคือในบางคนอย่างที่บอกนะคะว่า มันมียาหลายตัวด้วยนะคะ ถ้าสมมุติตัวไหนที่เรากินแล้วเรารู้สึกไม่โอเค อาจจะแบบว่ามันเป็นฮอร์โมนจริง ๆ นะคะ บางทีมัน
อืม
มัน ปริมาณมันค่อนข้างที่เข้าไปในร่างกายเยอะ แล้วมันก็จะมีผล อาจจะคลื่นไส้อาเจียน เวียนหัว นอนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องคุยกับคุณหมอก่อน ต้องขอปรับเปลี่ยนยี่ห้อ เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นไปได้ น้ำหนักตัวขึ้นนี่ก็เป็นไปได้ค่ะ ก็ต้องคุยกับคุณหมอ
จริงๆแอมก็กลัว <laughs> ตอนแรกใช่ตอนแรกที่บอกว่าปวดประจำเดือนหนักมากเพื่อนแนะนำแกกินยาคุมสิกินยาคุมสิมันจะมันจะดีขึ้นนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่กินค่ะ
<chuckles> กลัวอ้วนมากกว่า <chuckles> อา อาๆๆ อืม
<laughs> กลัวอ้วนกลัวฝ้าขึ้นกลัวไมเกรน
อา
attack เพราะว่าใครเขาบอกว่าถ้ายิ่งกินบางทีฮอร์โมนมันเยอะแล้วไมเกรนมันจะยิ่งขึ้นใช่ไหมอาจารย์ไม่กล้ากิน
อา อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายตอนหลังเพื่อนมาแนะนำค่ะอาจารย์เพื่อนคนนี้เขาแบบไม่อ้วนเลยค่ะอาจารย์คือ
อา
lean มากแล้วก็คือหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแนวนักกีฬาค่ะอาจารย์ก็เลยแบบถามเขาว่าคือเขาเป็น พี ซี โอ เอส
อา
แต่เขาดูแบบ lean มากแล้วก็ดูแบบ smart อะไรเงี้ยก็เลยถามว่าเขากินฮอร์โมนอะไรเขาก็ให้แนะนำยี่ห้อมาเนี่ยค่ะอาจารย์ตอนนี้คือไม่อ้วนขึ้นเลยเออแล้วก็ในทางกลับกันก็คือแบบพอเรากินยาคุมเนี่ยอาการแบบกินเยอะ
อะฮะ ๆ ค่ะ อา อา อืม
<laughs> ก่อนเมนมามันก็น้อยลงค่ะอาจารย์
อา มันช่วยปรับสมดุลใช่
ใช่มันช่วยปรับสมดุลคือดีขึ้นแล้วแต่ก่อนสิวเต็มคางเลยค่ะอาจารย์แล้วก็คือแบบไม่สามารถที่จะล้างหน้าแล้วออกมาได้คือสิวแบบระเบิดมาก
อืม อืม หมายถึงเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อน
หมายถึงหมายถึงแอมเองค่ะใช่แต่ก่อนคือสิวเต็มคางคือทั้งหน้าเนี่ย
อ๋อ เหรออืม อืม ค่ะๆอา
ไม่มีเลยค่ะไปไม่เข้าใจว่าเขาไปเบียดอะไรกันตรงนั้น <laughs> จะขึ้นเฉพาะตอนก่อนประจำเดือน
อา ๆ ๆเนี่ย ๆเป็นลักษณะของ พี ซี โอ เอสค่ะ
อ่าแล้วก็พอแอมเขาเรียกอะไรอ่ะคือประจำเดือนรอบนี้อ่าสิวไม่ทันหายพอรอบถัดไปสิวขึ้นอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สุดท้ายพอกินยาหายหมดเลยค่ะอาจารย์เออ
อา ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายยี่ห้อนะคะ แบบอาจจะราคาสูง
อืม
ราคาแบบต่ำลงมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราสามารถเลือกได้ คุยกับคุณหมอได้
ใช่ค่ะตามงบประมาณด้วย <laughs>